สวัสดีค่ะกีต้าร์นิภาพรนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเดินทางมา ทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ อยู่ที่ร้านกาแฟสดภูคำนะคะ บ้านคุณศรีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้เราก็เริ่มต้นบรรยากาศงานด้วยการ sound check นะคะ กับทางวงหมากกะตังนะคะ วงของเรานะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ตอนผู้พา สถานหัวใจคนคอย คือมิดซอยม้อยคือมิดซอยม้อยแห่งห่างอายผู้เดียวคืออาสา เอาแล้วให้ลงตอนยามได้ฟ้าคนเอ่ยกับตาเขาเอาให้ลงตอนยามอื่นนาก็กราเมื่อยามปลาคอน แต่พอเจ้า จรปลาคอน บ่เห็น คำแพง ในแกงแห้งเด็กกิ้งดำในสัญญาแฟนเขา เจ้าบ่จำ เบิดคุณ เอาที่เบิดนะคะ เอาพอเที่ยวพาออกกิน ลืมเพียงนาเซ หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเกียดจะนา ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา อีกของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินไว้เบิ่งน้องแห่งเหือดหายมา
ผ่านไปนะคะสำหรับการ sound check ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอ เวลาแสดงจริงนะคะ วันนี้เราขึ้นแสดงเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าบรรยากาศหน้างานจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ตอนนี้เนาะ <laughs> เช็ค sound แล้วพากันหิวข้าวนะคะกะสิประมาณนี้นะ ตอนนี้อาหารโต๊ะจีนเพิ่งลงอย่างเดียว <laughs> เบิดแล้วโซยเบิดเลยตอนนี้ จักหน่อยเจ้าภาพก็สิเอากับข้าวมาให้กินนะคะก็สิเป็น จานักดนตรีเป็นผู้กินเนาะเฮาก็สิกลับไปแต่งหน้าแต่งตัวก็สิแล้วก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ แต่ก็กินข้าวมาแล้วนะ ประมาณนี้ <laughs> เบิ่งเอาโลดเด้อ ลืมบอกไปนะคะ วันนี้ เรามีศิลปินรับเชิญหนึ่งท่านนะคะ น้องแอมชนทิชานะคะ เดี๋ยวน้องแอมจะขึ้นประมาณ1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ จะเป็นคิวของเรานะคะ เดี๋ยว รอชมบรรยากาศหน้างานเนาะ ไปเดี๋ยวไป กลับบ้านก่อนกลับห้องก่อน ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมตัว standby หลังเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอมลองเสร็จนะคะ แล้วก็จะขึ้นโชว์ต่อนะคะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศนะคะ การโชว์ของเรานะคะ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอมถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะคะ น้องแอมเพิ่งลงเวทีเนาะ
ลูกของคอย คงได้ทั้งวัน เลิกเรื่องน้อง มา พอ ข้างปั๊มน้ำมัน ไฟแดงหรือรถของกันรู้ไหมทั้งวันน้องคอย
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เสียงคนเหนือ
บริษัท GMM แกรมมี่ ร่วมกับคณะหมากกระตักภูมิใจนำเสนอ ศิลปินต่อจากนี้ป่ะ จากสาวน้อยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก้าวเข้าสู่บริษัท GMM แกรมมี่โกลด์ ภายใต้การดูแลของคุณครูสลาคุณวุฒิ เจ้าของผลงานเพลง ญาติอดกอดอายบ่ได้ ลมซาวัดธรรมผาแดน จากเวทีศึกวันดวลเพลงชิงทุนที่แจ้เกิด สู่คอนเสิร์ตดามศิลปินลูกอีสาน ขอแฟนๆโอบอุ้มโปรดต้อนรับให้กังว่า รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับ กับการมาของศิลปินสาว กีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์
กีตาร์นิภาพรสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวอีสานมีบ่นอ ขอดูมือสูงๆหน่อยจ้า เฮ้ย เอาฟอนงามๆเด้อคุณแม่เด้อ เอาพาเที่ยวคาราโอเกะ ลืมเพียงนาเซ ที่เฮาเคยเว้า ลมหนาวมานะอยู่ใส่ FC เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงนะจ้า เอามืออยู่ใส่ เอาเสียงอยู่ใส่ ตัวแฟนว่าจังได้ ถึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันช่วยกันดังจ้า เปิ้นบ่แม่นผู้สาวของเขา จื้อเอาคักคักเด้อใจ Yeah. เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งวันนี้นำโชว์พิเศษนะคะจากกีต้าร์นิภาพร มาฝากพี่น้องชาว จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อย่าพายิ่งงามกลับมายังน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอาไปกันต่อเลยกันจ้า อโยกเบาๆนะคะ อ้าว เสียดายจ้า ขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ขยับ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 เข้ามาสิแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิแซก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 เข้ามาสิ เอาไว้รุ่นชูมือขึ้นมาสูงๆเลยแล้วไปเสิร์ฟบังไฟแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หวดมาโชว์คือคักแกนออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว เพลงมอบความสุขกับพี่น้องทุกๆคนในค่ำคืนนี้นะกันนะคะขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นนะคะงานของเราในวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็สุดท้ายก็ฝากติดตามนะคะช่อง YouTube กีต้าร์นิภาพรไว้ด้วยนะคะ จะได้ ไม่พลาดทุกการติดตามและรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย